บอกว่ามาต้องมา แต่ว่าก็ไปอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมล่ะ แล้วก็เนี่ย อืม อืม จืดมาก อืม อืม นัตโตะมัมมัมค่ะ ไม่ใช่นกโปะแต่เป็นนัตโตะจ้า มัมมัมนะจ้าเนี่ย อ่ะ ตอนแรกอะกินไม่ได้เลยรู้ปะ กินไม่ได้เลย ตอนแรกอะคือแบบ คือ ว้ายลืมไปเลยนี่ คือตอนแรกกินไม่ได้เลยเว้ย เพราะว่ามันแบบ มันไม่สามารถจริงๆที่จะแบบ ที่จะเข้าไปได้ แต่ว่าพอ ทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นใช่ปะ แล้วก็อยู่กับมันจนชินใช่ปะ ก็เลยเออ กูเริ่มชินกลิ่นมึงละ แล้วก็ไปเจอสูตรที่มันเป็นสูตรที่มันอร่อย ก็เลยทำให้มันกินได้ เข้าใจปะ ไม่งั้นก็โอดโอยอยู่กู กินไม่ได้อยู่อย่างนั้น เพราะมันเป็นสายที่มันเป็นอะไรที่สาย anti aging ก็คือ เลิฟสุดๆไปเลยอะเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเราต้องกินให้มันได้ ตอนแรกก็อีอยู่นานเลยมึง ตอนนี้ก็อู้แซ่บๆเลยค่ะนี่นะคะ แซ่บๆเลยคุณแม่ ฉ่ำๆเลยค่ะ โบะเข้าไป คลุกก่อน แล้วก็คนตอนแรกอะที่เกรทานได้ก็คือ ทานได้ประมาณนึง แล้วก็ ขอไม่คนมาก เพราะว่าถ้าคนมาก ก็จะกินไม่ค่อยได้ อืม ยี่ห้อนี้กลิ่นมันซึมดีว่ะ งงไปหมด เธอมันจะมียี่ห้อที่มันกินง่ายเว้ย คือถามว่าเลือกจากอะไร ก็ไปเดินดงกี้ แล้วก็อันไหนที่มันมีภาษาอังกฤษอ่ะ ก็ซื้ออันนั้นมากิน ที่มันสื่อสารง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะที่มันพอจะดูแล้วรู้สึกว่า เออ เอ้ย อันนี้มันมีรสชาตินี้อะไรมันจะมีอันนึงที่มันเป็นสูตรทามาโกะเป็นสูตรไข่อ่ะเธอ ฉันก็เลยเออซื้ออันนั้นลองมาดูแล้วมันก็กินอร่อยแต่ว่ากินหมดไปละ อันนี้ก็เป็นสูตรปกติทั่วไปที่ไม่ได้เป็นซอสไข่ เป็นซอสสุกี้ไข่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นซอสแบบทั่วไปปกติ คือมันก็ ก็ดีอะนะ ก็มันชีก็เป็นโปรไบโอติกใช่ไหมล่ะ ชีก็ดีก็เออ ใครที่กินไหวก็กินแนะนำให้กิน นี่แกก็กินแล้วก็อ่ะถึงร้อยยังวะ อ่ะไม่ต้องถึงอ่ะหรือถึงอ่ะอ่ะเริ่มใหม่อ่ะสมมติว่าเลเซว่าสักห้าสิบละห้าเอ็ดห้าสองสาม อ่าวนไปอ้าวเจ็ดละเจ็ดสิบละ เมื่อยว่ะ อ่า ก็คงไม่ต้องถึงร้อยหรอกมั้งอ่ะใกล้ละเอาเลย ทุกคน จอยจอยจ้าทุกคนจอยจอยจ้านัตโตะมัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งอะไรต่อเออ Wow so yummy looks so yummy เรามาจะลองชิมกันนะคะว่า คือไปกินข้างนอกอ่ะไม่ได้เลยมันน่าเกลียดคือถ้าจะกินคือช่วยกินที่คอนโดกินในบ้านก็พอไม่ต้องไปกินข้างนอกมันแบบอะไรปะ คือเราไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นถ้ากินในนอกบ้านก็คืออืมติดเสื้อผ้าติดอะไรติดอะไรไปหมดกูก็อืมไม่ไหว นะคะ ซึมนะคะซึม อืม โอเค กินได้ ดี เลิศ ฉันกินกับ สุกี้แห้งหมูแล้วก็ไข่เป็ด แต่กินไม่หมดหรอกกินป่านนี้ก็ไม่ต้องนอน แต่วันนี้คือมัวแต่ห่วงไลฟ์มัวแต่ห่วงเล่นไง เนี่ยพอไลฟ์แล้วก็ ไม่ได้กินข้าวกินปลาเข้าใจปะ ไม่ได้กินอะไรที่ ควรจะกินก็มัวแต่ไลฟ์อยู่อย่างนั้น ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองอิ่มแล้วไงแต่ว่าไม่นะ ไม่อิ่มจ้ะ อืมไปแปรงฟันใหม่ อืม แล้วต่ออีกหนึ่งคำ อืมดูความยืดอืม อืม อืมอืมอยู่อย่างนั้นอันนี้หายืดอันนี้ยืดต่อ อืมอยู่อย่างนี้ไม่ต้องกิน อืม อร่อยนะเนี่ยอันเนี้ย กินง่ายนะเธอลองไปดูในดงกินะ มันจะมีอันที่กินง่ายแบบนัวเลยแหละ อร่อยเลยแหละ เมื่อก่อนฉันก็กินแล้วอ้วกพุ่ง ถ้ากินอันที่มันกินง่ายแล้วกินกับอะไรที่มันอร่อยกินกับไข่อย่างเงี้ยมันอร่อยเธอ มันกินได้เลยเว้ย อืม อืม โบ๊ะ อืม หิวปะ หิวเลย ยังไงก็ต้องมีหิวกันบ้างล่ะ นาทีนี้ ผสมอะไรไหมไม่ผสมอ่ะ เขาไม่ซอสมาให้ไง เขาจะมีซีอิ๊วขาวมาให้ค่ะ แล้วก็ ตอนแรกแกคิดว่าการกินการตีให้ครบอะร้อยอะมันทำให้กินยาก แต่สรุปคือ มันทำให้กินง่ายเธอ พอรสชาติมันจะนัวขึ้น อืม อืม อร่อยนัวๆนะคะ อืม บางคนบอก มันไม่ได้จริงๆ <laughs> ช้อนตักง่ายกว่าแต่ฉันใช้ช้อนกินนี่แล้วไง ก็เลยไม่อยากใช้ปนกันจ้า อืม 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 โปรตีนอีกสักหน่อยแล้วพอละ ดึกละ ถ้ากินมากนะจ๊ะ กรดไหลย้อนก็จะถามหาเลยนะคะนะ อืม มีคนบอกว่า วันนี้ไลฟ์นานอยู่นะคุณเกรฟนานจริง สามสี่รอบแล้วเนี่ย อืม แซ่บไหม แซ่บ